สวัสดีค่ะ พบกับ RID News อัปเดตสถานการณ์น้ำทั่วประเทศ จากกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ประจำวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่การรายงานสภาพอากาศ จากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยากันค่ะ โดยในวันนี้ค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนภัยฉบับที่หนึ่ง เกี่ยวกับพายุโซนร้อนกำลังแรงคมปาซุ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน โดยคาดว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำประเทศจีน และขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ ตุลาคมนี้ ซึ่งก็จะส่งผลให้ทางภาคอีสานมีฝนตกหนักในขณะที่อิทธิพลจากร่องมรสุมจะทำให้ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งภาคใต้ฝั่งตะวันตก ยังคงมีฝนตกหนัก สำหรับสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางของทั้งประเทศ ปัจจุบันมีปริมาณน้ำในอ่างรวม ห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบ เป็นน้ำที่ใช้การได้ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละห้าสิบเจ็ด และยังสามารถรับน้ำได้อีก สองหมื่นสองพันหกร้อยหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตร และสำหรับสภาพน้ำในสี่เขื่อนหลักลุ่มน้ำเจ้าพระยา มีปริมาณน้ำรวม หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละห้าสิบสาม เป็นน้ำที่ใช้การได้ หกพันสี่ร้อยสามสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละสามสิบห้า และยังสามารถรับน้ำได้อีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรด้วยกันค่ะ ในส่วนของสถานการณ์อุทกภัยในเขตตำบลยางท่าแจ้ง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม กรมชลประทานได้นำเครื่องจักรเครื่องมือ พร้อมเจ้าหน้าที่เร่งสร้างผนังกั้นน้ำชี เอ หนึ่ง หลังถูกกระแสน้ำจากลำน้ำชีกัดเซาะ โดยคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในวันนี้ หลังจากนั้นจะเดินเครื่องสูบน้ำจากประตูระบายน้ำห้วยน้ำเค็มจำนวน ห้า เครื่อง เพื่อเร่งระบายน้ำจากนาข้าวกว่า สองหมื่น ไร่ ด้านสถานการณ์น้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ได้มีการปรับลดการระบายน้ำจาก สี่ร้อยห้าสิบ ลดลงเหลือ สี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ทำให้ระดับน้ำของแม่น้ำป่าสักลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยที่อำเภอพัฒนานิคมลดลง ห้าสิบแปด เซนติเมตร อำเภอแก่งคอยลดลง หนึ่งเมตรสามสิบหก เซนติเมตร ที่อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีลดลงประมาณ หนึ่ง เมตร และที่อำเภอท่าเรือลดลง สี่สิบห้า เซนติเมตร ส่วนที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาระดับน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาลดลงทุกสถานี โดยที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์มีปริมาณน้ำไหลผ่าน สองพันสามร้อยแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ส่งผลให้ที่อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี มีระดับน้ำลดลง สิบเจ็ด เซนติเมตร จังหวัดอ่างทองระดับน้ำลดลง สิบเจ็ด เซนติเมตร ส่วนเขื่อนเจ้าพระยาได้ลดการระบายลงเหลือ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที สำหรับวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะกรมชลประทาน หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถโทรได้ที่ หนึ่งสี่หกศูนย์ สายด่วนกรมชลประทาน หรือติดต่อที่โครงการชลประทานใกล้บ้าน แล้วพบกับ RID News ได้ใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ